เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ต้องย้ายบ้านไปยังเมืองอื่นเพราะคุณพ่อได้ตำแหน่งงานใหม่ ขณะที่กำลังเก็บสัมภาระเพื่อย้ายไปสู่บ้านอันอบอุ่นหลังใหม่ ลูกสาวที่ยังไม่รู้ประสีประสา ได้แต่นั่งทำตาปริบๆ มองพ่อแม่ค่อยๆ จัดเตรียมแพ็คของต่างๆ แล้วเล่นกับตุ๊กตาของเธอ ตุ๊กตาตัวนั้นชื่อว่าแมรี่ เป็นตุ๊กตาฝรั่ง ผมสีทองในชุดเดรสยาว ตุ๊กตาแมรี่เปรียบเสมือนเพื่อนรักของเธอ แต่แล้วเมื่อพวกเขาได้ย้ายเข้าสู่บ้านหลังใหม่ ลูกสาวกลับพบว่าครอบครัวได้ทิ้งตุ๊กตาแมรี่ ตุ๊กตาของรักของหวงของเธอไป เหตุผลเพราะมันเก่าแล้วทำให้เด็กหญิงมีอาการเศร้าโศกเสียใจที่เพื่อนรักของเธอไม่ได้มาอาศัยอยู่ด้วยกัน เวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผันไป จนตุ๊กตาแมรี่ได้กลายเป็นความทรงจำสีจางๆของเด็กหญิงคนนี้ แต่แล้ววันหนึ่ง ครอบครัวของเธอต้องออกไปทำธุระนอกบ้านทำให้เด็กหญิงต้องอยู่ในบ้านคนเดียว และในขณะนั้นเอง เสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น เธอจึงลุกขึ้นไปรับ สวัสดี ฉันแมรี่เอง เด็กหญิงรู้สึกตกใจ พร้อมกับตะกอนความทรงจำมันค่อยๆ ฟุ้งขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆ แนบหูฟังเสียงจากอีกฝั่งอย่างตั้งใจ ตอนนี้กำลังไปหาเธอนะ แล้วสายก็ตัดไป เธอคิดว่าต้องมีใครมาล้อเธอเล่นแน่ๆ แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอ คุณแม่หรือคะ รีบกลับมาได้แล้วหนูกลัว สวัสดี ตอนนี้แมรี่ถึงสถานีรถไฟแล้วนะ แล้วสายก็ตัดไปอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นาน โทรศัพท์ก็ดังขึ้น เด็กหญิงลนลันรีบรับโทรศัพท์ ภาวนาให้เป็นคุณแม่ของเธอโทรมา คุณแม่หรือคะ รีบกลับมาได้แล้วหนูกลัว สวัสดี ตอนนี้แมรี่อยู่ที่ร้านขายบุหรี่ตรงหัวมุมแล้วล่ะ เด็กหญิงยิ่งตกใจหนักไปกว่าเก่า เพราะตำแหน่งของร้านที่ปลายสายอ้างถึงนั้น คือร้านขายของชำใกล้บ้านเธอจริงๆ หลังจากคิดทบทวนได้ไม่นาน สายปริศนาก็โทรมาอีกครั้ง เธอรับโทรศัพท์ด้วยความหวาดกลัว สวัสดี ตอนนี้แมรี่อยู่ข้างหลังเธอนะ เธอดึงสายโทรศัพท์ทิ้ง วิ่งมาล็อกกลอนประตู แล้วชะโงกหน้าดูที่หน้าต่าง พยายามดูบริเวณหน้าบ้านตามที่ปลายสายได้บอกไว้ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น โทรศัพท์ที่ดึงสายไปแล้วก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอรีบรับโทรศัพท์ด้วยความตกใจ พร้อมเสียงปลายสายที่เอ่ยออกมาว่า สวัสดี ตอนนี้แมรี่อยู่ข้างหลังเธอนะ